สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว ตัว นาฬิกาดิจิตอล6หลักจับเวลา เดินหน้าถอยหลังแล้วก็มีไฟเตือนนะครับ ตัวนี้จะใช้ ตัวนี้อะแดปเตอร์เสียบที่ บริเวณข้างๆของ ตัวบอร์ดนาฬิกาตรงนี้นะครับเป็นมีช่องเสียบอยู่ ตัวนี้ก็จะมี ขั้วสำหรับต่อไว้ ปุ่มกดภายนอก นะ ก็จะมีขั้วต่ออยู่ทางด้านขวามือ ปุ่มภายนอกก็จะเป็นสาย ยาวประมาณ 4 เมตร เป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้จะไปต่อที่ข้าง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกด ตั้งค่าต่างๆ เดี๋ยวจะมาสาธิตกัน ตัวนี้ใช้ตัวเลข เป็น 7 segment 3 นิ้ว 6 หลักแล้วก็มีจุดกระพริบ แล้วก็มีไฟเตือนบริเวณนี้3สีก็คือสีแดง สีเหลืองแล้วก็สีเขียวเดี๋ยวจะมาสาธิตการตั้งค่าต่างๆของ ตัวบอร์ดนาฬิกาตัวนี้นะครับก่อนอื่นเราก็เสียบสาย ขั้วตรงนี้ครับเรียก DB9 กับบอร์ดนาฬิกาของเรา ก็จะมีขั้วหันให้ตรงกันด้วยนะครับ เสียบให้แน่น นะเสียบแล้วก็เอาไขควง ขันตรงนี้นะมันจะได้ติดกับขั้วที่ตลอดนะไม่หลุดง่าย โอเค ทีนี้เรามาดู ฟังก์ชันการทำงานของเครื่องนี้นะครับ ฟังก์ชันแรกที่ผมจะมาเสนอก็คือ ตัวนี้นะครับกดที่เขียนว่าโหมด แล้วก็ pause ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี up down แล้วก็ slash next แล้วก็ exit มี4ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกที่ผมแนะนำก็คือปุ่มนี้โหมดนะครับกดไป ตัวนี้ time ก็คือว่าให้ตั้งนาฬิกาครับสมมตินาฬิกาไม่ตรงก็ให้กด ที่ time ตัวนี้ ครับ แล้วก็กดไปที่ up นาฬิกาก็จะกระพริบ ในนี้คือหลักนาทีหลักแรกนี่หลัก10ของนาที อันนี้หลักชั่วโมง หลักแรกแล้วก็หลักชั่วโมงหลักที่2นี่สมมติผมตั้งนาฬิกาไว้ที่ 12 นาฬิกา 37 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเลข7ผมก็กดตัวนี้ไป เลข7แล้ว ทีนี้ เมื่อกดแล้วเราก็ไปหลักถัดไปโดยกดปุ่มดาวตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็น37ทีนี้เราก็กดปุ่มนี้เพื่อให้ ตัวเลขมันเปลี่ยน พอเสร็จแล้วปั๊บก็กดปุ่ม ดาวตัวนี้ อันนี้ก็ไปหลักชั่วโมง นี่ก็ 12 นาฬิกา ก็ถ้าโอเคแล้วไม่ต้องตั้งเราก็กดปุ่มดาวไปอีกที ตัวนี้ถ้าถูกแล้วก็ปุ่มดาวไปอีกที นี่ก็จะเป็น 12:37 นาทีก็ตรงกับนาฬิกาปัจจุบัน ทีนี้ อันที่2ก็คือกดปุ่มโหมด หนึ่งครั้งมันจะเป็น time และกดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นค่า อันนี้ย่อมาจากคำว่า count up ก็คือนับเวลาเดินหน้า ให้เรากดปุ่ม up ไปหนึ่งที อันนี้ก็จะโชว์ค่าปัจจุบันที่เราตั้งเอาไว้ นะครับ ค่าปัจจุบันที่ตั้งไว้ก็คือ1ชั่วโมง เดี๋ยวจะมาสาธิต ว่าถ้าตั้ง1นาทีจะเป็นการเปลี่ยนแปลงยังไงเพื่อให้ดูค่าเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน อันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนค่าเราก็กดปุ่ม up ไป1ครั้ง นี่จะกระพริบตัวนี้กระพริบจะเป็นหลักหน่วยของนาทีนะครับ นี่ผมจะตั้งแค่1นาที ผมก็กดปุ่ม up อีก1ครั้ง แล้วกดปุ่มดาว เพื่อหลักถัดไปตรงนี้ก็จะเป็น0ก็โอเคแล้วแล้วก็กดปุ่มดาวไปอีกทีนึง ตัวนี้ผมให้เป็น0ด้วยเพราะว่าเป็น1นาทีนะไม่เอาหลักชั่วโมงเพราะฉะนั้นผมก็เปลี่ยนตัวนี้ เลข0โอเคแล้วก็อัพ นี่เป็น0อยู่แล้วก็โอเคอัพไป ดาวไปอีกทีนึง โอเค ทีนี้เราจะมาดูค่าที่เราตั้งเอาไว้ โดยกดปุ่มโหมด เขาอัพแล้วก็ กดปุ่มนี้นะครับอัพ มันจะโชว์ค่าที่เราตั้งเอาไว้ก็คือ1นาที นะครับถ้าเราจะออกจากฟังก์ชันนี้ก็ กดปุ่ม exit ไป ก็จะเป็นนาฬิกาก็คือฟังก์ชันปกติ ทีนี้เรา มาตั้ง ค่าของ เขาอัพ ว่ามัน ตรงตามที่เราตั้งหรือไม่นะโดยให้กดเมื่อให้อยู่ในสภาวะของนาฬิกาก่อนนะครับ เป็นแบบนี้ก่อน นะ แล้วก็ให้กดปุ่มอัพไปเลยครับมันก็จะเป็นนับเดินหน้า นะครับเป็นนาฬิกาก่อนนะครับแล้วก็กดปุ่มอัพ เมื่ออัพเดินหน้าแล้วก็ ไฟนี้ก็จะโชว์เป็นสีเขียวก็คือการทำงานภายใน1นาที เมื่อหมด1นาทีก็จะโชว์เป็นสีส้ม นะครับ แต่ระหว่างนี้ระหว่างที่มันนับอยู่เราสามารถจะ กดปุ่ม pause ได้ เพื่อให้หยุดชั่วคราว นะ ในระหว่างที่มันนับอยู่กดปุ่มนี้ได้เลยนะ ที่เขียนว่า pause ตัวนี้ครับ ก็จะหยุดค่าไว้แล้วก็ จะโชว์เป็นสีแดง นะ แต่ถ้าเรา ให้มันทำงานต่อ เราไม่พอแล้วให้มันทำงานก็กดปุ่ม next มันก็จะทำงานต่อ นะครับ จนครบ1นาทีอันนี้จะโชว์เป็นสีส้ม ครับเดี๋ยวรอ1นาที ครับ45 46 47ด้านหลังจะเป็นหน่วยวินาที 55 56 57 50นี่ผมตั้ง1นาทีนะ พอครบ1นาทีปั๊บ ไฟสีส้มก็จะโชว์แต่มันก็ยังเดินอยู่นะ ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเวลานี้หยุดชั่วคราวเราก็กดปุ่ม pause เวลาก็จะหยุดชั่วคราวไปแล้วก็ไฟสีแดงก็จะโชว์ แต่อยากให้ทำงานต่อก็กดปุ่ม next ก็จะทำงานต่อและไฟสีส้มก็ยังโชว์เหมือนเดิม แต่ถ้าเรา อยากออกจากโหมดนี้ให้กดปุ่ม exit ไปเลยนะ ออกจากโหมดการนับเดินหน้าเนี่ย exit สีเขียวเนี่ย ก็จะเป็นนาฬิกา สภาวะนาฬิกาคือสภาวะปกติ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่านับถอยหลังหรือว่า count down นะให้กดปุ่มโหมดไป 1 2 3 ตัวนี้ก็จะโชว์ว่า count down ครับ ทีนี้เราจะมาดูค่าที่เราตั้ง count down ไว้แล้วว่าค่า เป็นค่าเท่าไหร่ให้กดปุ่ม up อันนี้แสดงว่าเขาตั้งไว้ที่30นาทีนะครับมี 30.00 อันนี้เป็นชั่วโมงนาทีแล้วก็วินาที นี้ผมจะตั้งใหม่ เป็น1นาทีแล้วกันเพื่อให้ดู ค่าที่เป็นเปลี่ยนแปลง วิธีตั้งก็คือ ให้อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดปุ่ม up ก็จะโชว์ตรงนี้เป็นหน่วยนาทีผมจะตั้งนี้เป็นเลข1โอเค1แล้ว1โดยการกดปุ่ม up นะครับแล้วก็หลักถัดไปกดปุ่ม down ทีนี้เปลี่ยนเป็น0เสร็จเป็น down อีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็น0อยู่แล้วก็กดปุ่ม down อีกทีหนึ่ง เป็น0อยู่แล้วกดปุ่ม down อีกทีหนึ่ง โอเค ทีนี้เราจะมาดูว่า เราตั้งเขาดาวไว้ที่1นาทีไหมแล้วก็มาเช็คดูโดยการกดปุ่มโหมด จนขึ้นคำว่า เขาดาวนะครับ แล้วกดปุ่ม up ตัวนี้ นี่ก็จะโชว์เป็น1นาที นะครับทีนี้เราก็มากด exit เพื่อออกจากโปรแกรมไป นี่ก็จะเป็นโหมดนาฬิกาปกติทีนี้เราอยากให้มันนับถอยหลัง อยากให้มันนับถอยหลังครับเราก็กดปุ่ม ดาวตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าให้อยู่ในสภาวะโหมดนาฬิกาก่อน นะแล้วก็กดปุ่ม ตรงนี้นะครับดาว ก็จะนับ1นาทีถอยหลังนะครับ เป็น55 54 53จนถึง00นะครับตอนที่มันกำลังนับถอยหลังก็จะขึ้นเป็นสีเขียว ในช่วงที่มันนับถอยหลังเราก็สามารถอย่าพอสได้ว่าหยุดชั่วคราวได้โดยกดปุ่มพอสตัวนี้ มันก็จะเป็นสีแดงก็คือหยุดชั่วคราว นะแต่ถ้าเราอยากให้นับถอยหลัง ให้ทำงานต่อไปก็กด ปุ่มนี้ครับ next ไปนับ จนถึง00นะ หยุดชั่วคราว ต่อไป หยุดชั่วคราว ต่อไป ก็จะรอจนถึง00 00ปั๊บ ไฟก็จะโชว์เป็นสีแดงเลยแล้วก็จะขึ้นเป็น00ก็จะไม่ทำงานอะไรอีกแล้ว เราก็กดปุ่ม exit กลับไปในโหมดปกติคือโหมดนาฬิกา ไฟแดงก็จะโชว์ตรงนี้ เราจะกลับไปโหมดนาฬิกาเหมือนเดิมก็กด exit ก็เป็นโหมดนาฬิกาไฟตัวนี้ก็จะไม่โชว์ นะครับ โอเคนะครับ ก็ เป็นนาฬิกาโชว์เวลาจับเวลาเดินหน้าถอยหลัง ได้ แล้วก็สามารถหยุดชั่วคราวได้ แล้วก็สาย ไว้ต่อกด ยาวประมาณ 4 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะทำด้วยวัสดุอย่างดีเป็นกระจกแล้วก็กรอบอย่างดีครับ สามารถติดตั้ง บน ห้องอาคารอะไรได้ เห็นชัดเจนครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ